สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การพยากรณ์ของปีนักษัตรปีมะโรงนะคะและนี่คือดวงประจำเดือนสิงหาคมปีพ.ศ. 2565ถ้าหากได้ยินเสียงฝนตกนะก็ประมาณนั้นละค่ะตอนที่อาจารย์อัดคลิปอยู่เนี่ยฝนกำลังตกอยู่เนาะ อ่ะ เริ่มที่การงานก่อนเลยแล้วกันนะคะในเดือนนี้ รู้สึกว่าคุณจะมุ่งมั่นขยันขันแข็งกับงานที่ทำอยู่อย่างยิ่งยวดเลยค่ะและเหมือนคุณจะรู้ว่า งานของคุณนั้นมันเป็นจังหวะโคจรเปลี่ยนแปลง ไปทางที่ดีอย่างแน่นอนคุณรู้แล้วและคุณก็ลุยหนักเลย นะคะแล้วก็ค่อนข้างจะเป็นมืออาชีพด้วยทำงานเก่งด้วยนะคะรู้ว่าตัวเองจะทำอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกสาขาอาชีพนะคะใช้เวลาหน่อยเดี๋ยวมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอน นะคะสรุปการงานก็ ผ่านค่ะในเดือนนี้นะต่อไปเรื่องการเงินกันบ้าง อย่างมันก็แน่นอนอยู่แล้วล่ะค่ะเพราะว่าการงานดีซะขนาดนี้การเงินก็ต้องดีตามนะคะได้เยอะนะคะเดือนนี้ แบ่งเก็บนะคะเอาไว้ใช้ในยามที่เราทุกข์ยาก เป็นเงินทุนสำรองชีวิตนั่นเอง นะคะ สรุปการเงินก็ผ่านเช่นกันค่ะ ต่อไปเรื่องสุขภาพ เดือนนี้ไม่มีปัญหาเรื่องสุขภาพเลย นะคะมีไพ่แข็งแรงขึ้นมา2ใบ แต่ตัวคุณเป็น Hermit นะคะก็สำหรับท่านที่ มีโรคประจำตัวอยู่นะมันไม่หายขาดหรอกนะคะก็สามารถดูแลตัวเองได้ไม่ได้มีปัญหา นะคะ นะ ต่อไปเรื่อง ความรักคนโสดในเดือนนี้ล่ะ ตามหน้าไพ่นี้นี่คุณอย่าปลีกวิเวกทำแต่งานลุยแต่งานอย่างเดียวไพ่บอกให้คุณไปเที่ยว จะได้เจอคู่ แน่ อย่างนี้นะเวลาเจอแล้วมันคลิกกันต่างคนต่างคลิกกันก็ต้องหาช่องทางติดต่อสื่อสารกันเอาไว้ นะคะ เป็นคนที่คุณไม่เคยรู้จักมาก่อนนะคะนะ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนั้นในเดือนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างยังปกติสุขดีอยู่แต่ว่าธรรมดาลิ้นกับฟันมันก็มีเรื่อง ขัดใจกันนิดหน่อย เดี๋ยวมันก็ดีกันเดี๋ยวก็มีเรื่องขัดใจกันนิดนึงแล้วมันก็ดีกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งจะทำให้คุณทั้งสองนั้นเข้าใจกันมากยิ่งขึ้น นะคะโดยเฉพาะเรื่องการงานที่คุณทำอยู่ แฟนคุณจะเข้าใจคุณเองนะคะและอีกอย่างหนึ่งเมื่อแฟนเราเอาใจเรา ซื้อนั่นซื้อนี่มาฝากเราทำนั่นทำนี่เอาใจเราเราก็ควรจะเอาใจตอบแฟนบ้าง แค่นี้ในเดือนนี้สำหรับท่านที่มีคู่แล้ว นะคะ ประมาณนี้แหละนะเรื่องที่จะเตือนสติคุณนะคะตามหน้าไพ่นี้แทบจะไม่มีอะไรเลย ดูคุณเป็นคนที่สุขุมลุ่มลึกนะคะวางแผนเพื่ออนาคตนะคะขยันขันแข็งทำมาหากินโดยสุจริต นะคะเพื่ออนาคตข้างหน้า นะมันมีอย่างนี้มันเลยไม่รู้จะติอะไรเลยตอนนี้ <laughs> คือเดือนสิงหาคมนี่มันค่อนข้างดีหน่อยนึงนะอย่างที่บอกไปนะคะมัน เป็นเดือนของแม่เดือนสิงหาคมนี้นะคะ บุญของแม่นะคะที่ช่วยเราเอาไว้ ในเดือนนี้ นะคะนะได้ยินฝนตกแล้วไหมฝนตกหนักมากนะคะตอนนี้ อ่ะ หมดแล้วจริงๆหมดแล้วจริงๆเดี๋ยวคุณก็จะสร้างสมดุลในชีวิตของคุณได้เองนะคะอ่ะ ก็ขอทุกท่านประสบความสำเร็จในทุกเรื่องทุกด้านทั้งการงานการเงินและความรักสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ